ຕັ້ງບໍ່ພໍກັນเด้อพี่น้องบ่ได้พากันเอาสาดมา <laughs> นี่ ตัวนี้คือสิได้ตำรอบสองพี่น้อง เดี๋ยวสิกินครกแรกให้เบิดก่อนแล้วเราจึงสิตำอีกเนาะ เดี๋ยวปะเดี๋ยวบัดนี้สิเอิ้นทีมงานมาซิมเบิ่งพี่น้อง นี่ฮัลโหลทุกคน กราบสบายดีและสวัสดีจ้าพี่น้องเนาะ มื้อนี้สิมาตำส้ม ตำ ตำหมี่แหละพี่น้อง แต่ว่ามื้อนี้สิแบบแปลกหูแปลกตาแหน่สิอยู่นอกสถานที่ ก็คือช่วงนี้อากาศร้อนแรงแม่นบ่พี่น้อง ก็เลยอั่นพาทีมงานเพิ่นออกมานั่งเล่นอยู่แบบแคมบึง ข้างหลังนี่จะเป็นบึง อันนี้จะเป็น บึงที่แบบ น้ำบ่แห้งจักเทื่อเดะพี่น้อง เดี๋ยวมื้อนี้สิมา ตำ เดี๋ยวมื้อนี้สิมาตำสู่ทีมงานกินพี่น้องเบิ่ง <laughs> อันนี้จะมีหมี่ข้างล่างพี่น้อง แล้วก็สิมีแบบพวกยอพวกปลาหมึกจั่งซี้นะ อากาศก็ไคกว่าอยู่เรือนอยู่พี่น้อง ไคอยู่ ตอนนี้เป็นเวลาหกโมงพี่น้อง ก็ถือว่าบ่ บ่ค่ำปานใด ปกติเพิ่นสิพากันไปย่าง ย่างอยู่บึง อีกบึงหนึ่งพี่น้อง แต่ว่าอยู่หม้องนี้บ่ค่อยมี ส่วนมากเพิ่นสิพากันมา สิดเบ็ด กระเทียมนำหน่อยหนึ่ง อู้ ใส่หมากพริกอีกหน่อยหนึ่งพี่น้อง ตอนเที่ยงนะบอกเลยว่าร้อนแฮงแฮงพี่น้อง มื้อนี้สิตำใส่อันกะปินำกะปิมันสิมีความหอมๆใส่อีกหน่อยหนึ่งขาดบ่ได้คือน้ำตาลพี่น้องน้ำปลาใส่อย่างละหน่อยมันจึงนัว
ใส่เลยบ่นี่นะ
อืมใช่ละพี่น้องเกิดเหตุบ่คาดคิดปาดบักนาวแหละมีดบาดมือเลิกเติบเดี๋ยวให้น้องบีบให้เอาออกแล้วถ่ะตอนนี้ปาดมักเล่นปาดมักเล่นใส่เอื้อยนำนะนี่มานั่งปาดทางนี้ก็ได้
ผ่าครึ่ง
เออผ่าเครื่องเลยระวังมันบาดมือเด้อป้าพี่น้องมีดหน่อยๆนะขาวๆจวดเลยพอดีปาดมักนาวนะพอดีมันลงจังสิเลยอืมปาดลงเลยมีดไผ่เท้าอันนี้นะ
บ่รู้ เราเก็บมาในบ่อนไอ้เวทเฮ็ด
มีดบ่มีด้ามพี่น้องมีดที่เคยอยู่ผัดน้องๆเพิ่นอยู่เรือนอันเอาไปหาหน่อไม้ก็เลยได้เอามีดตัวนี้มาใครแต่ตุ๊ดตุ๊ดง่ายอยู่นี่แหละพี่น้องเฮ็ดกับข้าวนะสิ่งที่ต้องถือก็คือเรื่องมีดบาดมือนี่แหละพอแล้วเฒ่าหน่อยนี้เออ อืม แซ่บมาก ตำหมี่เฮามื้อนี้มีลวกผักนำเด้อพี่น้อง ผักบง มีผักบงแล้วก็มีหมี่ <laughs> รู้สึกว่าสิเต็มครก สิแยกตำจักอัน จักประมาณจักสองเทื่อพี่น้อง เพราะมันหลายโพด เครื่องเคียงก็สิมียอขาวแล้วก็มีปลาหมึกกรอบ ถ้ามาจับโคกให้เอื้อยหน่อยค่ะ ทางนี้เด้อ
ตกกระเด็นออก
โอ้ คือตำหมี่อยู่หาดเลย พาพี่น้องเบิ่ง ตำหมี่ เบิ่งได้ชิมก่อน ใส่มือเลยเด้อพี่น้อง อืม แซ่บมาก เดี๋ยวจะเอาใส่จานใส่อันกระโตกนี้เลยพี่น้อง ครกเดียวบ่ไหวเนาะ ต้องสองครก เทได้บ่บัดนี้ นี่ ตัวนี้คือสิได้ตำรอบสองพี่น้อง เดี๋ยวสิกินโคกแรกให้เบิดก่อนแล้วเราจึงสิตำอีกเนาะ เดี๋ยวปะเดี๋ยวไปเชิญทีมงานมาชิมเบิ่งพี่น้อง นี่เบิ่ง ป้าเดี๋ยวชิมหมึกกรอบกันเด้อ แซ่บ ปะเดี๋ยวไปสอบมากินก่อน
ซิมเบิ่งก็แซ่บ
แซ่บแซ่บ
พี่น้องเบิ่งทีมงานเฮาทุกคน
แซ่บแซ่บแซ่บ
ป้ามื้อนี้ มาหลายคนแฮงพี่น้อง อัน ให้เพิ่นชิมเบิ่งว่าเป็นจั่งใด ตำหมี่
คำยังไง
แซ่บอยู่บ่
แซ่บแซ่บ
แซ่บ
คำยังไงบ่
อากาศตอนแลงก็แบบ ไคแหน่อยู่พี่น้องเพราะมันใกล้น้ำหั้นนะ มันอยู่เรือนหลายมันก็อุดอู้
เขาก็ไม่พอ
อันนี้ก็สิเป็นแบบหม้องเพิ่นมาแคมปิ้งนะทุกคน เด้ทางพู้นก็สิมีแบบ เพิ่นพากันมาแบบด้วยครอบครัว มันสงบดี ตั้งบ่พอกันเด้อพี่น้องบ่ได้พากันเอาสาดมา <laughs>
ลองกินเบิ่งเบิ่งแซ่บ
เฮาก็มีดบาดมือบาดหนึ่งเลย ซอยอันปาดมะนาวแหละจวดเลย
อืมผักนะไปเอาเลยแม่
ผัก
ผักในถ้วยนั่น
ฮะ
เอาไป
ยังคิดฮอดผักอยู่
อ่ะคือฮอดแต่ว่าเก็บของสิกินกับมันนี่ ตั้งใจเก็บเด้อืม
มาทุกคน อันนี้ผักเกษตร
อืม
เกษตรน้ำ เฮาสิตำประมาณจักสองเทื่อเลยนะ เต็มโคก
บ่บ่ อืม
มันอันนี้บ่ได้ เอาเด้อ ข้าวปั้นเอาเด้อ ถึงอยู่บ่ทางน่ะ
เอาโจ้เด้อ อากาศเย็นเลย
ตอนนั้นเราไปน่ะหม้องเขาเจ้าย่างเนาะ
อืม ทุนนะ อืม
เวลาที่อยากมาแคมปิ้งน่ะ มาแบบนี้ดีกว่า
เขาดังไฟยังละบาดนี้ อืม
ทางน่ะปิ้งเด้ทางน่ะ
มันอากาศเย็นเด้เขาอยากมาเล่น
ปิ้งคักแท้ ปลานี่แหละ
มันก็จับบ่ง่ายติเนาะ
มันบ่อนอยู่ในวังนี่ล่ะ จ้วมเลือด
แหหวานด้วยเนาะ
ปลา
แหหวานมันดิ้นบูบเลยนะ
เขาเจ้ามาซิดกันอาจสิได้อยู่บ่จักเนาะ
ปลานองเด็ปลาน้องยายนะน้ำมันแห้งเลยเนาะอันพัวแซลมอนตึกแล้วมีตัวใหญ่ใหญ่เขาอยู่นี่แล้ว
เขาก็พากันนึ่งมาอย่างดี
อืมไม่ไม่เนาะกินห่อนนี่ได้เข้านะ
มื้อหน้าแล้วสาดมาเนาะมาปูหนังเนาะ
เราบ่แม่นจะสูบหน่อยพอบ่นี่ก็พอจ้ะ
อยู่บ่อนเนาะ
อืม
<laughs>
โอ้อยู่บ่อน
บ่มันมีสาดอีกตัวหนึ่งนะสาดพื้นบักใหญ่แหละแต่ว่ามันเฮาสิเอาออกมา
ยาพื้นนะบ่
มาฉีดน้ำล้างแล้วมาตากอยู่กินเบียร์น้อยเดียวก็หน้าแดงขึ้นแดงขึ้น
อืมนี่
เอาก็คือกัน
โอเคเนาะทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็สิขอฝากคลิปไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะกราบสบายดีและสวัสดีเด้อจ้าพี่น้องไว้เจอกันคลิปหน้าเด้อ